สบายดีทุกคน มื้อนี้แอดจะพามาเบิ่งหนูที่พ่อบ้านเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ข้างเรือนเนาะ และก็จะมาลกขนหนูแบบง่ายๆให้เบิ่งพร้อมเด้อ พ่อบ้านเพิ่นก็เลี้ยงใส่แทงไว้แบบนี้เลย น้ำเพิ่นก็ต่อกอกไว้แบบนี้เนาะ ทางในจะเป็นหัวก๊อกเหล็กเนาะ หนูมันจึงกัดบ่ได้ แนวกินก็แม่นข้าวเปลือกเนาะ ปนกับหัวอาหารหน่อยหนึ่ง บางมื้อถ้ามีหญ้าหวานพ่อบ้านเพิ่นก็เอามาให้กินนำเนาะ เพิ่นก็จับคู่ไว้แบบนี้เลย ตัวผู้ตัวแม่เนาะ จับคู่ไว้พร้อมผสมพันธุ์ แทงนี่ก็แม่นเกิดลูกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ พ่อพันธุ์จะเป็นหนูด่างตัวนี้เนาะ พ่อบ้านเพิ่นแพงหลาย บ่เคยเห็นหนูด่างแบบนี้ ส่วนหลายก็จะเป็นสีดำปกติเนาะ ตัวนี้ก็พร้อมผสมแล้ว ส่วนแทงนี้แม่นหนูอายุสามเดือนปลายเนาะ ส่ำนี้ก็แม่นไซส์ที่พร้อมขายแล้ว น้ำหนักก็สิราวๆครึ่งกิโลต่อโตเนาะ ส่วนแทงนี้แม่นหาก็เกิดลูกได้บ่ทันได้ฮอดอาทิตย์เทื่อเนาะ เกิดลูกตั้งว่าสิบสามโตเป็นตาสะออน แต่เลี้ยงมานี่บ่เคยเกิดหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ ส่วนหลายก็แม่นมีแต่เก้าโตสิบโตว่าหลาย สุดนี้พ่อบ้านเพิ่นว่าเกิดสิบสามโตเลย พอเบิ่งหนูครบละแอดก็สิพามาเบิ่งวิธีลกขนหนูแบบง่ายๆพร้อมเนาะ วิธีลกพ่อบ้านเพิ่นก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็จุ่มลงแบบนี้เลย น้ำจะบ่แม่นน้ำร้อนจัดเนาะ บ่แม่นน้ำร้อนที่ฟดเดือด จะพอแต่รู้ว่าน้ำหั้นร้อนแล้ว เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนจัดหลายเนาะ มันจะเฮ็ดให้หนังหนูของเรานี่ลอกออกเวลาที่เราลกเนาะ ถ้าเราลวกน้ำพอร้อนพอประมาณแบบนี้ หางหนู ตีน มือหยังซี้ก็สิลอกออกแบบง่ายๆเนาะ หนังเราก็ลกหยิบๆออกแบบนี้ก็หลุดออกแบบง่ายๆเลย ใช้เวลาบ่โดนเนาะ คือมื้อนี้แอดก็ลกหนูขายพร้อมเนาะ เหลือกินแอดก็ลกขายพร้อม โพสต์ลง Facebook เนาะ มีไผต้องการก็จึงลกให้เขาเจ้า พ่อบ้านเพิ่นลกให้เบิ่งก็ลกง่ายๆเลยเนาะ คือคนแต่กี้ลกเขาเจ้าจะลกแบบสดๆเลยเนาะ มันจะเจ็บมือเนาะ แล้วมันก็จะลกยาก คือเราลวกแบบนี้ก็สิลกง่าย ใช้เวลาบ่โดน ส่วนหลายก็จะลกออกหมดเลยเนาะ แต่ถ้ายังมีขนเล็กๆน้อยๆที่มันเหลือเนาะที่เราลกบ่ได้หรือว่ามันลกยากเนาะ แอดก็จะเอามีดโกนหั่นมากลนออกเนาะ เก็บรายละเอียด มันจึงสะอาดเนาะ พอลกแล้วแอดก็จะมาคั่วหนูเนาะ ปาดท้องแบบนี้เลย ผ่าหัวพร้อมเนาะ แล้วก็เอาน้ำมันออก ซอกเอาพุงเนาะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้เลย เป็นพุงเป็นไส้เป็นน้ำมันเอาออกเบิดเลยเนาะ ดึงออกให้หมด จงไว้แต่ตับกับหัวใจบักไข่หลังเนาะ เป็นน้ำมันนี่ก็บ่ต้องเสียดายเอาออกเลย เวลาเราเฮ็ดกินมันจึงบ่เลี่ยนเนาะ พอคั่วแล้วแบบนี้ก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยเนาะ ส่ำนี้หนูของเราก็พร้อมเอาไปปรุงแต่งเฮ็ดอาหารแล้วเนาะ ขอบใจสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook และช่อง YouTube souphy Channel ของแอดให้แหน่เด้อทุกคน